กับสีชมพูบานเย็นนะ
โอ้
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
ไม่เล่นปืนแหละ
ครับ
มีสองคน เล่นมีดดีกว่า เข้าคู่ดี
ค่อยๆเบิร์ค่อยๆเบิร์สองคนพอใจเย็นใจเย็น ผู้หญิงเลยชุบผู้หญิงเลย
คุณกำลังหิว
อันอยู่ปะ เติมเดี๋ยวไปเติมหาร้านเลย
เอ้ย ลอง ร้านร้านแดงลองไปดูร้านแดงพี่ร้านแดง
ต้องจับคู่อีกรอบนึงไหม เขาเล่นกันเสร็จยัง
จับคู่อีกรอบจับคู่อีกรอบมันมีสามคู่
โอเค
หนูกลัวไอ โอเชียนจะสลับกับเราอ่ะบางทีแม่งดูเกาะมันสีมันคล้ายกันอะ
นี่โดนหลอก
เขาเล่นกันเหรอหรือไงวะ
ที่วันนี้มีสอบแบบนี้หว่า
เรารอนะ
สาม วี เอส หกคน let's go
ดูร้านไหนคะ
ร้านร้านแดงพี่ลองไปดูร้านแดง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่รอรอซีนแป๊บหนึ่งรอซีนแป๊บรอซีน
ได้ไหมหรือว่าไง โอเค ได้ได้ได้
เรามีกี่คนเรามีสี่คนใช่ไหมตรงนี้ ถึง
เรามีโฟ
เออเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูร้านแดงให้
โอเค มีใครเรามีแดงซี่ไหม แดงซี่อยู่นี่ป่ะ
เจอเกอร์
ครับอ่ะ
ซื่อ
คือแดงซี่ใช่ไหมคนนี้ เออเปลี่ยนอีกแล้วบุคลิกใครเปลี่ยนบุคลิกจะปรับให้หมดเดี๋ยวเราตั้งกฎใหม่ดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอนเสียตังค์บอกเลย
อุ้ย
เอาไม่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 เอา
เสียตังค์
สามชนะพี่สามคนชนะเราต้องเอาให้ได้นะ
เออยิงเดี๋ยวพี่ยิงนะโอเคไหม
แม่งพี่กับน้องเหมือนชอบกูเลยอ่ะมันจะต่อยกันเองวะ
เอาไม่ต้องยิงหรอก
ยิงหนูว่าถ้าสมมติจะชัวร์ๆก็ยิงดีกว่าวะ
มันมันมันโทษกันไปกันมา
เราจะยิงโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดู
พี่ไม่ได้เปิดอันนี้กันเหรอ
ไหมพี่ขาดเกินไหมพี่
เอ้า
แต่เขาไม่ได้มีสามคนนะเขามีเยอะนะบอกก่อน
โอเค
ร้านแดงสามนาทีคิดว่าทัน
โอเค
หนูนึกว่า
เล่นเลยเล่นเลยป้าเร็วเร็วเร็ว
แดงทันปะ
มีปืนนี่วะ
เป็ด ไอ้น้องกูหัวกูน้องกู
เล่นรวมกันเล่นรวมกันเล่นรวมกัน รวมกันโหลดเล่นรวมกัน
เราตี้เรามีใครมีปืนปะ มายากไหมอ่ะ
เพื่อนหน่อยค่ะพี่เอ๋ย
ทันไหมอ่ะ สองนาทีสามสิบหกวิ
พี่ระวัง
เสร็จยัง ทันใช่ไหม
ชอบเป็ด
ซ้ำหน่อยค่ะพี่เอ๋ยซ้ำหน่อย
เป็ด
ชิบหายแล้วพี่เพื่อนตายหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ชุบเพื่อนก่อนพี่รีเพื่อนก่อน
ซ้ำ
เอ้ยพี่แดงพี่แดงอันนี้
ควรอยู่ตรงนี้ดีไหมเนี่ย
เขาอยู่ตรงไหน